สวัสดีค่ะ ชื่อบีมนะคะ มาจัดฟันกับคุณหมอนาทีค่ะ มีปัญหาด้านฟันยื่นค่ะ ไม่กล้ายิ้มไม่มั่นใจในตัวเอง มีพี่แนะนำมาที่คลินิกต้นส้มค่ะ มีรีวิวดีก็เลยมา มีความกังวลเรื่องตอนจัดฟันค่ะ ว่าจะเจ็บมากหรือเจ็บน้อยอะไรอย่างนี้ รู้สึกดีค่ะ แบบมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น กินหมูกรอบค่ะ รู้สึกว่าฟันโล่งมากค่ะ ฟันมีการเปลี่ยนหน้าก็เปลี่ยนไป มีการให้คำแนะนำได้ดีมากค่ะ แล้วก็พี่ๆเป็นกันเองสุดๆ น่ารักมาก ขอให้คุณหมอนะคะใจดีแบบนี้ตลอดไป ให้พี่ๆน่ารักแบบนี้ตลอดไป ขอขอบคุณนะคะที่ทำให้รอยยิ้มของหนูดีขึ้น ทำให้มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นค่ะ